เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมา
เฮ้ย
นายเปกา รละโด พรนัก
เฮ้ยเฮ้ยมา
ฮี
ครูสามชั้น
โบ นเบ โกนะ
โอ้ยไป ครูพ่ออีโบยเบเข้ามาเข้ามา
โอ้ย
อ้าว
อย่าตายเหรอ
พี่ ไอพี่ระวังตัว เฮ้ย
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 มึงเข้ามาเลย
เฮ้ย เฮ้ยหนีไปก่อนหนีไปก่อนหนีไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมการแสดงไปเรื่อยครับท่านผู้ชมที่เคารพ
อ้า ว ฆ่ามัน
เฮ้ยเนี่ยหนีดิวะ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยแน่จริงก็หนีดิ
เฮ้ย
ไอ้เพื่อนกูอยู่ไหนวะเนี่ย
จะไปไหน
มาแล้วครับ พบกับดาวร้ายพงพันธ์และก็น้องนัทครับนี่ ลูกศิษย์ของหลวงพี่แบงค์เออ มาเลยครับนี่ โอ้โห
วันนี้
ดูการแต่งตัว
สงสัยมึงรีบกลับบ้านเลยวันนี้นะ โอ้ยเป็นอะไร
พ่อ พ่อรีบเหรอพ่อ
มึงออกแค่ฉากเดียวมึงจำเรื่องของมึงไม่ได้เลย
มึงรีบออกมาทำไมเนี่ยคิด ไอ้เขายังไม่ได้สู้กันเลย
เอาไป
เออออกมาทำไมไปเข้าไป
เออ เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เข้าไป
ไอ้นี่เล่นไปจำเรื่องเลยนะ
โอ้
แม่งเลย
เอ้ย
แม่งมีแค่ฉากเดียวเสือกจำของตัวเองไม่ได้อะเอ้า
โอ้ มีนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เรื่องของมึงหลีกทางไป
จะฆ่าเพื่อนกูงั้นเหรอ
ตายเลย
ข้ามศพกูไปก่อน
เฮ้ย
ฮะ
ระวังตัวนะ
เออเดี๋ยว
เอาไอ้จิ๊กไอ้ทีนี้ไม่ออกเอ้า
นี่จำเรื่องเลย
ทีนี้ไม่ออกซะแล้วครับเฮ้ย
เอาแน่นะ
โอ้โห
เฮ้ย
พ่อ
นี่มันเรื่องอะไรกันวะ
พอครูขอสักที
เล่นอะไรอยู่
โอ้ยเสือบอก
แม่งรอหัวหน้าเขาแล้วกู
แล้วผมกูกระจายเลย
เออพ่อสวย
ด้วยเหตุไฉน ยายหนอนี้
เออผมก็งงพ่อ ผมก็งง
ไม่สา มัคคีรักใคร
เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งเดี๋ยวก่อน
เจ้าโกรธเคือง
โอ้
กันเรื่องไรจนต่อมา ให้คลายคุ้มคลัง
อ่ะ
มีเรื่องอะไร ต้องกล่าวถ้อย เอาข้า จะคอยรับฟัง
เออดีจังจำก่อนได้ครับ
ก็กูก็อุตส่าห์ ล็อกทรงผมมาซะอย่างดีเลย
พ่อจ๋า
เอา
พ่อผมโสด
นี่มันเรื่องอะไรกันลูก
ผมขอ
พ่อช่วยฉันด้วยนะ
โวยวายทำไมเนี่ย
เอาเอา
คือว่า
ฟังฟังเลย
พวกพี่สิงห์พวกพี่เสือนะจ๊ะเขาไล่ตามพวกฉันมาจ้ะพ่อ
อืม พวกมันเร็ว
อะไรนะ นี่ไอ้สิงห์ไอ้เสไล่ปั๊มเองมาอย่างนั้นเหรอ
ครับผม
ใช่จ้ะ
โอ้ไอ้บัดซบเลี้ยงไม่เชื่อง
มันไล่ปั๊มมา
โถ่เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ยังเลย ยังไม่โดน
ตบแม่งเลี้ยงตัวเลยพวกเนี้ย ดื้อด้านกันจัง
นี่ไม่ไหวเลย
โอ้พ่อจิบหายแล้วก็ไม่บอกพ่อ ไม่บอกพ่อ มึงไม่บอกพ่อพ่อผมมาช่วย
เอาที่มึงมาช่วยเนี่ย
เออ
โอ้ยขอโทษทีลูก
นี่มาช่วย
ไปแล้วยืนนิ่งจ้ะ มึง
นี่
แม่
ไม่บอกกันล่ะ
พวกมึง
ตัดผมทรงบ๊อบเทซะด้วย
แก
แม่งเทไปข้างหลังหมดเลย
อย่า อย่าไปยืนใกล้มันเดี๋ยวมันนึกได้กลับไปบวชอีก หายห่างๆกันมั่งพวกมึงอะไปนู่น
มาที่ นี่ พวกมึงนี่
พ่อจ๋า
พ่อนี่ดูห่วงทรงผมนะดูนะ
กินบนเรือนคิดจะขี่รถบนหลังคาบ้านของกูอย่างนั้นเหรอวะ ไป ไปซะต่อแต่นี้ต้องโจรของกูไม่ต้อนรับพวกมึงจะไปไหนก็ไปเลย
ไปเลย
ก็ได้ ในเมื่อที่นี่กูอยู่ไม่ได้ สักวันกูจะกลับมา พอเท่าเสือฟ้า กูจะไม่เหลือแม้แต่ตำนาน
นี่มึงคู่กูเหรอ
ไอ้ดาวร้ายนกหวีด
ฝากไว้ก่อนเถอะ
อุ้ย ไปหมดเลย
แกกล้าตบหน้าฉันหรือพ่อเฒ่า
นั่นแหละ
เออจะเล่นกับของแขก
ฉันอุตส่าห์ภักดีกับแกมาตลอด ไม่เคยคิดสักนิด
เฮ้ย
ของแขกน่ากลัวนะ
สัตว์
ไม่ต้องพูดเพื่อน
พ่อ
กูทนไม่ไหวแล้ว
ไอ้สัตว์
ไม่ต้องพูด
เพื่อน
ฉันเนี่ยอยู่กับแกมากี่ปี
โถ่ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ต้องห้ามกู
อืม
อยู่กับแกมาตั้งแต่ตัวเท่านี้
เออ
จนทุกวันนี้ฉันเติบโตได้แกมาไล่ฉันแล้ว
ไอ้สัตว์
นี่มึงห้ามกูเหรอ
กูด่ามึง ไม่ไปสักที
แหม ถ้าช็อตน้อยกว่านี้จะหาเยอะกว่านี้
พ่อผมรู้ว่าพ่อเครียด คิดถึงเมียใช่ไหมล่ะตัดผมยายแมนเนี่ย ยายแมนตายตาไม่หลับเพราะแกตัดทรงเนี่ย
กูไม่น่าเชื่อพวกมึงเลย
ตัดเป็นนักเรียนหญิงเลยแก
บ๊อบเทพี่
แล้วได้เทไปข้างหลังหมดเลย
เอาซะกูอายเบ้อเลอเลยห่า
ข้าว่าแกไปโกนทิ้งเถอะ โกนของมึงหน้าโกนกว่าเยอะเลยเนี่ย
ไป
อ้าว
มึงไปด้วยเลยไป
ปากไม่ดีอ่ะ
อ้าวข้าข้าผิดอะไรอ่ะ
อ้าว ก็มึงเนี่ยมาออกมากับกูแท้ๆมาวิจารณ์ทรงผมกู
เออ
ไปเลย
บอกเลย
มึงไปกับพวกมันเลยไป
นี่ข้าอยู่กับแกมานานนี่แกไล่ข้าออกจากห้องทั้งไงอ่ะ
เออกูไม่อยากอยู่กับมึงแล้วอ่ะ
ได้
นี่ในเมื่อแกไล่ข้าออกจากซ่องใช่ไหม ข้าจะไปเปิดซ่องใหม่แข่งกับซ่องแกเลย
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
นี่มึงคิดจะเทียบรัศมีกูอย่างนั้นเหรอวะ
เอ้ย นี่และราคานะจากพันห้าเหลือสักหกร้อยด้วย ลดกระชูดลดกระชูด
โอ้ ต่อเป็นปลาเค็มเลย
นี่
รถบรรลัยเลย
แล้วถ้ามึงไปนะไอ้เบล กูจะคิดมึงสักสามพันห้าเลย
โอ้โห
เจ๊งเลย
กูเอามึงเจ๊งแน่ ข้าฝากไว้ก่อนเถอะ กูไปแล้ว
ไปแล้ว
เหมือนไม่รู้จะ
เออ มึงรีบไปเลย
เฮ้ย
โอ้โห
อ่าลงทุนชุดมาตั้งร้อยยี่สิบ
เทหรืออะไรน่ะ
เขาก็เอาจนเขาขำจนได้อะ
เออ ไปยังไงบ้างลูกนี่ถูกมันปู้ยี่ปู้ยำหรือเปล่า
หมดเลยหมดเลย
ถูกมันปู้ยี่ปู้ยำหมดเลยเหรอลูก
โอ้แต่มีผู้ชายเขามาช่วยเขาไว้นะ
อ๋อนี่มีคนมาช่วยเองไว้
จ้า
ไหนบอกพ่อสิลูกไอ้สองคนนี้เหรอ
อะโถพ่อเห็นก็รู้แล้วโถเอ้ยเอ้ยมาช่วย
รับรางวัลจ้ะ
เดี๋ยวพ่อรับรางวัล
ขอบคุณมากครับ
ได้ทองไปต่อผมแล้วพ่อ
มีรางวัลให้กับ
ขอบคุณครับ
ดาวร้ายกตัญญูนะครับ
เงิน นี้จะไปตัดผมที่บางบางเลาะ บางอ้อ
นี่เจจูซาลอน
อ๋อไปตัดให้เลย นี่ผมมาช่วยสองคน
ขอบคุณครับ
ผมสองคนมาช่วยไว้
วันนี้เองสองคนมาช่วยไว้
นี่กำลังจะเสียท่าอยู่แล้ว
ขอบใจมากเลยลูก
เฮ้ย
อ่า
นี่ดีนะลูกน้องพ่อไปช่วยไว้เนี่ยไม่งั้นเอง
อะ อะ ไม่ใช่ค่ะคุณพ่อ สองคนนี้เขาไม่ได้ช่วยมาช่วยอะไรไม่ได้เรื่องเลย
อ้าว
คนที่ช่วยได้นะดูเลยพ่อผู้ชายคนนั้นเขาเก่งมากเลยนะพ่อ
จริงเหรอลูก
ใช่แค่คนคนเดียวขนาดมันสองคนมันยังสู้เขาไม่ได้เลยพ่อขา
โอ้
โอ้
ยพูดงั้นนะ
จริงอะ
อุตส่าห์มาช่วยนะ
เอามา
เฮ้ย
เน่าเนี่ย
นี่เอ็งรู้จักไอ้หนุ่มคนนี้เหรอวะ
รู้จักเพิ่งช่วยมาไว้เมื่อกี้นี่เอง
ชอบกะลิงกะเหลี่ยไอ้สองตัว
ผมช่วยเหลือมันไว้พ่อ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม อ่ะ เอาให้เรียบร้อยก่อนลูก ไอ้หนุ่ม นี่เอ็งชื่ออะไรเหรอลูก
ผมมีชื่อว่าอัศวินาครับ
ขอบใจนะลูกที่มาช่วยลูกสาวของพ่อเอาไว้
นะ
ลูกสาวของพ่อเนี่ยพ่อเลี้ยงดูมาเนี่ยไม่เคยลิ้นไม่ให้ไตอะไรไม่ให้ตอมเลย ไอ้พวกนั้นน่ะมันเนรคุณพ่อเพราะฉะนั้นแล้วขอบใจเองมากที่มาช่วยพ่อเอาไว้ นี่ แล้วนี่เองมาอยู่กับ <laughs> ทำไมลูก
ใช่ครับ
อย่าดิพ่อกูอายทิศ อย่าไปแซวเรื่องหัว
เออคือ
นี่พวกเองสองคนเอ้ย เองถูกไอ้หนุ่มสองคนนี้ช่วยเอาไว้อย่างนั้นเหรอ
พอดีว่าผมถูกทำร้ายร่างกายมาครับแต่ได้พี่ชายสองคนช่วยเหลือเอาไว้ครับ
ครับผม
โอ้ถ้าอย่างนั้นนี่เองก็คงไม่มีบ้านอยู่ไม่มีงานทำนะสิลูก
ตอนนี้ผมไม่มีที่ไปเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไร ลกคนดีกว่าลกหญ้าเดี๋ยวมาอยู่ในซ่องโจรของพ่อก็ได้นะลูกนะ
ตกลงพ่อรับผมเข้าในช่องโจรเหรอครับ
พ่อรับเองเข้าไปอยู่ในซ่องโจรนี่แหละ
อืม
พี่
และที่สำคัญ
พ่อเฒ่า
อยู่ได้อยู่ได้
เดี๋ยวนี้ในซ่องโจรของเรา คนเนี่ยมันก็เริ่มเยอะขึ้นพ่อเองเนี่ยก็แก่ลงไปทุกที
อืม
อีกไม่กี่ปีเนี่ยก็คงจะออกปล้นหาเลี้ยงไม่ได้แล้ว คงจะถึงเวลาแล้วที่พ่อ จะสละตำแหน่งหัวหน้าโจรให้กับคนอื่นเป็นผู้ดูแลไป
เออ
เอาทางเอาทาง
ใครก็ได้
เราอยู่มาตั้งนาน เอาพี่ดีกว่าพี่ใหญ่
พ่อคิดดีแล้วเหรอจ๊ะ
พ่อคิดดีแล้วลูกและในบรรดานะลูกน้องโจรของเราเนี่ยไม่มีใครที่จะไว้ใจได้มีฝีไม้ลายมือ ที่จะไว้ใจคุมซ่องโจรของเราได้
มันต้องมีบางคนเนอะ
ต้องมีสิวะ
ต้องมีแหละ
พ่อเห็นแล้วด้วย ว่าจะเอาใครเป็นผู้ควบคุมซ่องโจรแห่งนี้แทนพ่อถ้าอย่างนั้นแล้วก็พ่อขอมอบซ่องโจรแห่งนี้ให้กับเจ้าเลยอัศวินนา
ไอ้เพิ่งมาเมื่อกี้เอง
แต่ว่า
ดีใจไหมหัวหน้าโจร
ผมเพิ่งจะได้เข้ามาในซ่องโจรไม่นาน
ดีใจไหมอ๋อก็ดี
เออพ่อมันเพิ่งเข้าอ่ะ
เองนะครับ
ไอ้นานหรือไม่นานนะมันไม่เกี่ยวหรอกลูกเอ็งมีฝีไม้ลายมือที่สำคัญนะ พ่อดูแล้วเอ็งดูแลซ่องโจรของพ่อได้เอ็งนี่แหละน่าไว้ใจที่สุดแล้วไอ้สองตัวนั้นไม่น่าไว้ใจหรอกลูก
เฮ้ย เออ
ก็ได้ครับถ้าหากว่าพ่อเฒ่ามั่นใจผมอัศวินนาก็จะขอ
อะไรวะ
รับดูแลซ่องโจรแห่งนี้จะไม่ทำให้พ่อเฒ่าต้องผิดหวังครับ
ถ้าอย่างนั้นพ่อขอให้เองโชคดีเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะขอตัวไปบวช
ครับ
พ่อจะบวช
ดีหัวอย่างเงี้ยบวชเหมาะเลยพ่อ ไปครึ่งนึงแล้วอ่ะ
เฮ้ยหัวแม่นจู ไปแล้วนะลูก ฝากลูกสาวพ่ออยู่ในความดูแลของเองด้วย
กับพ่อ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพ่อไปก่อน
โชคดีโชคดีพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตัวไม่นาง
ดูแลพ่อด้วยนะ ไม่ต้องห่วงนะ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
โชคดีนะพ่อนะ
เข้ามาเนี่ยลืมตกลงกันไว้ว่าห้ามยุ่งกับผู้หญิงสองคนนั้น
เออ